นี่ตีจ้า มานี่น้อยจ้า อันนี้จ้า น้องหมูอ้วน อันนี้น้อย น้องหมูอ้วนจ้า
มาไม่ดูแม่แจ้งเลยนะ
มาตั้งนานแล้วค่ะ
เออ
ทำมาหน่อยใจนะจ้าน้องเกดจ้าแล้วตอนนั้นเมย์บอกว่าปื้อ
ตองเลยหน่อยใจแล้ว ไม่บอก
เมย์บอกว่าเมย์กินแล้วก็น้องเยอะไป ซึ่งน้องนึกว่าเมย์ยิ้มเมย์ไม่กินแล้วนายโจ ตีกว่านักไอ้คนเลยดิ นายเมย์ได้ก่อนผม อ่ะ
ไม่ได้ใช่ เอ้าเลยดิมช่วยกันมาเลยก่อน ดิมช่วย
เอ้วันนั้นนันตีว่าน้องไปใต้รูปเพิ่มมามันเปล่าอ่ะ เหมือนเมย์เลยแกว้าวน้องเคส
<laughs>
แกนึกว่าเมย์นังอยู่
เด็กกี้โอนหรือก็เด็กกี้ดื้อ ทั้งกี้โอนทั้งกี้ดื้อค่ะ
แม่ขี้ดาจ้า
รับทราบกันนะทั้งกี้โอนทั้งกี้ดื้อ
แม่ขี้ดาจ้า
กี้โอนทั้งกี้ดื้อ
แม่ขี้ดา
แต่
จริงจ้า
ใจดี
เอ้ยใจดีแต่ขี้ดา
ที่สุดในโลกที่สุดในโลก
ป้าว่าอย่าปากเจ๊กเจ๊ก
เลยเลยเลย เก๋โต๊ะเปล็ดๆแล้วเจ๊กเจ๊กดูจากอีเล่งเจ๊กเจ๊กตัวตอนนี้ เคยร้อนจะไม่เคยร้อนนะ
เอาบอตีงวดหน้าเลยงวดหน้าเลยจ้า
จับมือจับมือ จับมืออะไรที่
เออลูกปิดรีเข้ามาเลยหนู
อื
พี่เพื่อนนะเข้ามาเลยแม่อยากกินผลไม้ไรมังจ้า
ม อืม
อะแม่อยากกินผลไม้เออปิดรีว่าหวัดดีกับแม่
อดีกับ
เอาแม่อยากกินผลไม้ไรมัง
เก็บอดีกับนี่ได้ปลาเอกได้ปลาเอกปลากิมมือปลาเอกปลากิม
อะ แม่อยากกินผลไม้ไรมังจ้า
ปลาเอกปลากิมต้องเก็บวันนี้ดิ
ตีรักตีพี่เพื่อนวะ แม่อยากกินผลไม้ไรมังจ้า
<laughs> กินได้หมด
พี่เฟิร์นเออว่างนี่ยังมีเรียนอยู่เลยนี่หนุ่ยอีนี่ออกจากบ้านอ่ะนี่มิ่นเรียนอีตายเลย เลยก็เย็นเรียนบ้านกันเหล่าโอ้เรียนบ้านนั่นเนี่ยตีมันเลย
บีเฟิร์นเนอะ อยากหวังกุดตั้มบีเฟิร์นเลยไหมหวังกุดเลยไหม
มี
พอต้องมารักปีเรียบร้อยดิ
ว้า
โอนตังไหม
ยายาย
เอาบีเฟิร์นเอาหลังกุดดิเร็ว
ก็ไปเที่ยวบาร์กับพี่เฟิร์นหนึ่งวัน
โตใจบีเฟิร์นแล้ว เดี๋ยวมันไปเลยบีเจนเดี๋ยวบีเจนนะ
อยู่จินนอนยัง
โดไปเฝ้ากี่เมื่อแจ้งโด
โอ้จริงเหรอ พี่ครับเอานี่ก้าวบ้านให้ดิเดี๋ยวไปเลยร้านนี้ อะไรครับโย
ยายอุ้มอย่างเดียว น้องยูจินมาดูค่ายค่ะ เรื่องเครียดนะ
ทำคิวนะทำคิวมันพอแล้วนะ
ขอบคุณที่มาดูเย่ปีแลนั่งนี่แต่ปีล็อกหมาปีล็อกปลามากเลยอ่ะ
รีวิว
รี
รีวิวสิ
ปีวัวแตกเลย วัวกองปลามากเลยไอตีว่าการเน็ตปั่นหน้าทำเดือนนะ
ไอ้นู่กัน
ไอ้นั่นกัน
ไม่ทำแก
นักเลยช่วยกูเอาลงอีกตีดีวะ
น้องนี่แก้
ปลุ่มจริงอะไร
ไก่ยกกูยิงวะ
หลุกนี่ น้องนี่แก้หลุกนี่อยู่ข้างหลังนี่ลูก
ไม่ปลื้อน้องมันบายตัวเลย
พี่เฟิร์นว่าเดี๋ยวส่งมังคุดไปให้เมย์
นี่ ใจคนไหนเกวดก็อยู่นะกดเก็ต
ถึงไอ้นู่กันตอนนี้ ปวดรวนเดี๋ยวมาตำเรียกกูเรื่องว่ากันเลยว่าให้ไป3,000โอ้ 6,000
โอ้ 3,000 6 เดือน
เออ
จากตอนแรกป่าหน้าวะกูมาโบไหม โบมึงแต่มาทำเปรตเปรตวะ
เออคนในเลจี้เออคนในเลจี้เออ
กิดพรุ่งนี้คิวเมนะจ๊ะพรุ่งนี้คิวฉันนะจ๊ะ
พรุ่งนี้4 โมงนะ
ลี่วะซีรีส์
ไปดูอีกรอบใครไม่ดูไม่เป็นไร
4 โมงนะจ๊ะ
ซีรีส์คอลลิ่งวะ
คอลลิ่งเจ้าวื้อ
เจ้าบื้อว่ะ
เราจะคิวเมนะจ๊ะน้องอยู่บ้านนะโหล
จ้า แต่ว่าตอนที่ว่ารู้ทุก
ไม่เกิน60 เด็กไม่ได้
นี่ตอนว่ารู้ทุกจับแฟนทูหนิงมาเลยนะ
มาอยู่หลายคนนะไม่กลัวแต่ตอนที่ใต้จริงกันกลัวมาก
ใช่ไหมอยู่บนรถนะ
กลัวมากถึงลุงคนนั้นวาดน้อง
คนนั้นเล่นดีนะคนที่ตัวอ้วกควิดตายตอนจบอ่ะ
คุยอะไร อยู่ตรงตรง
เนี่ยเราก็มัดแรงก็ไปเลยมั้ง
แกมหน้าหอมมาก
เกมแน่ โอ้ย ตีเรื่องนี้เป็นผู้กองออร่ามากหุ่นเออเลยอะไรเอ่ย
นูเศร้าเศร้ากรีดแต่บีตรีเลยว่า จากฉันออกไม่มีไก่กรีด
เจ้าบื้อตีแต่ว่าผีไม่ไหวนะตีกินยานั่นอ่ะผีไม่ไหว คือไม่จ่ายไม่ไหวคือตลกไม่ไหวเลยตีก็คนล่อๆมาทำอะไรแบบนั้นพี่อยู่วะ
อุ้ยปั่นเป็ดละปั่นเป็ดละ
พี่อยู่วะถ้าเป็นพี่พี่เล่นไม่ได้แล้วเนี่ย ตีว่ากินยาปลุกเสกกัน นักเลยถึงรีตีว่า
อย่าระปิวอย่าระปิว
ตีว่ารู้ยิงปืน
อย่าระปิว
<laughs> ตีกอดอยู่
โอ้ คนลุกนะจากนั้นนั่นขลัวนะ
ตีกอดเอว
ถึงบีบอลอยู่พอดี
เห็นแล้วก่อนที่ว่ากล้องอีตา
โอ้นู่นเราเล่นโง่แน่นู่นปลานู่นกันเลยอยู่
พี่เห็นแล้ว เออดิ
อยู่มานานี่คนเนี้ย พี่ลิ้นล่อมาก
นี่แต่ป่าล็อกตุกชากเลยนะ
ซึ่งตอนใต้จริงอันแกเลย
ตึงฟันแกอะ
มันรู้ไง
ติดสุดเลย เมื่อกี้เพิ่งคุยเรื่องนั่งไม่กับป่า
คุณ ดูยังคะ
นี่ ร้อยนี่
คุณดูยัง
เนี่ยเกมน้องแต่น้องว่าโจ้เกมน้องคิดว่า
คุณดูยังจ๊ะคุณว่าไงบ้างหืม
น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกับแม่เต้า
เป๊ในโรงนั่งอยู่เลย
ลองกล้องมาแล้ว
อืมมา
เนอะปีไม่อัดยัง
แม่ป่าหวายลดน้ำหนักด่วนนั่งเหลืองไม่กำลังยีเปิดกอง
ปีไม่อัดยัง เมียที่ เช็ดป่าไรอ่ะ ตีชิบเลย รวยชิวนี่ไม่ไหวเลยจัด ไม่เกี่ยวจ้า ขอโทษนะคะเมื่อก่อนนอนตีแปดตีเก้าหัวเช้าก็ไม่เป็น ช่วงนอนตีแปดตีเก้าหัวเช้าอะไรไม่เป็นเลย ไม่รู้นาชดช่วยมากว่างั้น ไม่มีเที่ยวเลย สวัสดีจ้านาเอ นาเอมาเลขใครจ้า นาเอมาเลขให้เอ่ย
เด็กคนนี้หรือเปล่าคนนี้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 
มาเด็กคนนี้หรือเปล่าคะ
เด็กคนนี้
นี่มาดุกมานี่
อืม อย่าเก่งน้อง่
เย เย
ชอบตั้มน้อง้แรงแรงแล้วนะ
ดูชิวชิวชิวชิ
อย่าทำน้องนะโอ้โอ้ปิดเด้อ
โอ้ ก็ปิดนะ อย่าปิดมือเอาออก
เออ ทำน้องที่น้อง
เอาออก
ชอบเก่งน้อง
สวัสดีครับพี่พี่ เดียบ <coughs> ก็ว่าน้องตีใช่ไหม
เออแต่งตัวแบบเนี้ยน่ารัก
แต่งตัวแบบเนี้ยทุกคนแม่ชอบแต่เหมือนผู้ชายไปหน่อย
เออ
อยากให้น้องมาส่งไม่ดีก็ชีก็ชีมาใหญ่เท่าเขาหาจะเชื่อมาใหญ่เท่าแขนนะเชื่อมาชีมาใหญ่เท่าขาอันนั้นใช่นะ
เทเออ เออเออ
หนังออกที่ไหนคะในโรงภาพยนตร์นะคะเรื่องมนต์รักวัวชนก็ไปดูกันได้นะคะหนูแสดงหลักเลย <coughs> ใช่ไหม
แล้วพี่ๆอีกหลายคน
คิดถึงจังคิดถึงบีฟิลเหมือนกันจ้า
เดี๋ยวพี่ก็ได้มาตัวตำเพลงไม่อะพี่ ฟิวมีคิวตำเพลงตัวนี้ พี่ฟิวตำมีคิวตำเพลงตัวนี้
ตามมาเลยแต่ว่า
อืม
ไม่รู้คิวตอนนี้ต้องตามอีกทีนิดที
อืม
เดี๋ยวทำเพลงเสร็จ นอนน่าเกลียดน่าชังมากเลยค่ะ น่าเกลียดน่าชังมากคนนี้ ใช่ไหม รับป่านี่
ตีตั้มตีเต้เดี๋ยวขึ้นคุยกัน รับป่านนี้ตีตั้มตีที่เตรียมตัวค่ะ ชวนคุยค่ะ ชวนคุยค่ะ
ลิลลี่ชวนคุยยูจิน
ชวนคุยเหมือนกัน
ชวนคุยเหมือนกัน
<laughs> สามตีสามตีสี่ พี่เจน พี่เจน
ไปดูทั้งครอบครัวเลยขอบคุณค่ะหนังเป็นยังไงก็มารีวิวมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ
บอกพี่เจนอะไม่ว่าว่าเดี๋ยวจ้าละ
ให้พี่ไปเรียนรู้ก่อน
แม่ว่าถ้าไม่เนียนอันตัวเจ้าจ้ะ
เออคุยแล้ว
คุยอะไรจ๊ะ
ว่าอาจพรุ่งนี้ พี่ย่ามาไหมอ่ะ
ไม่ได้อัดเลย
เพลงอะไรครับชื่อเพลง
พี่ยามาไหม
บอกชื่อเพลงได้ใช่ไหมคะ
บอกชื่อเพลงได้ไหมเนี่ย
ได้สิบอกโปรโมทได้แล้วจะร้องให้ฟังยังได้เลย
อ่า <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน เพลงแรกของเราชื่อว่าเพลงยังโสดบอนะคะ Hi แล้ว
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ติดตาม
เดี๋ยว
คิวเมื่อไหร่พี่
ด้วยนะ วันที่ 9ค่ะ
เสร็จแล้วล็อกประตูด้วย
เดือนหน้าเหรอ
อีกอาทิตย์หนึ่งนี่
9อุ้ยอีกอาทิตย์เดียว
มา
9 กรกฎานี้นะคะ
ยังโสดอยู่อุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
ไป
อุ๊ย
หนูยกมือเร็ว อย่าหันนมาชามันนีมาเชมันนีมาชามันนีชามันนีนะชามัน
นี่ ช่างแกกี่เตอร์ให้จุดนั้นฉันหัวแตกไปเลยที่ว่าชุด
เฮ้ยฉันท้อมากนะ
เตอร์นางยิ้มไปนะซึ่งฉันหนังเล่นคนเดียวอ่ะเอ็นดูเตอร์จังวะ จะเอ็นดูเตอร์
พี่เจนทำใจอยู่ช่องชั่วโมง
ไปเพี่น้อยเลยแม่
ชีเช้า มา อยู่ในกลองสี่เช้าดิ
แล้วในรอมา
น้อยดังหน้าบ้าน
พี่เจนสี่เช้า
นี่เอารองเท้าสีเรื่องปีไอตีกองเชฟ
สี่เช้า ยิ้ม สี่เช้ายิ้ม
เย้
ตื่นจ้ายิ้มหน่อย
เย้
ยิ้มหน่อยจ้าหนูนุ้ย
ดิมเดียวดิมเดียว
น้องหนูนุ้ย
มาเรามาลองเพลงอายุจีนฟังมาเร็ว ลองพร้อมกัน3คน
เองได้จ้า
คนกลางล่าง หนึ่งสองสามถ้าหากว่าฉันเดินเคียงเลย
ถ้าหากว่าฉันเดินเคียงลำ
ว่าเร็วนี่ว่าต้องไม่ทำเลย โอ้เราวันกี้แบบนี้
จำคิว หวีอยู่เลย
หนึ่งสองสาม จะมาเร็วนี่
อ่ะ จ้า
เลี้ยวไม่ทำเร็วแต่ว่าแตกแล้ว อ๋อที่ยิบรองเท้าเช็คที่เรื่องอะไรที่มีกลางว่าไม่ลอง
ทำไมต้อง เฮียไปเลยนายลงนะ จอกนายเดี๋ยว โดนนะโบไว้ หนูจะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน
จะแรงเนาะ
<coughs> เควสบุ๊ก
ไปกดแรงหน่อยอะไม่ดังแล้ว
ใช่ไม่ดังเลยจ้าก็ถูกด้วยนะ 2,000 อ่ะ
ลองปิดตู้ล็อกตู้เลยลูก ปิดตู้ล็อก
ครับผมแม่ได้ครับผม
อายุ17ย่าง18จ้า
<laughs> จบการนั่นทีละคนมาเลยมาที่คนเลยนะ
ไก่รักรู้ก็เอาหน่อยมั้ง เดี๋ยวเป็นโควิดด้วยนะ
เป็นการไปแทน
เออ
แทนไม่สบาย
ไม่ตอนหนุ่ยไปใต้เวิร์กพอยต์หนุ่ยตัวแล้วไม่เป็น หนุ่ยเป็นไอ้หนู
ไปแล้วพี่
ลงไลน์แล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
น้องนอนเหรอ
ไว้ก็นอนแหละครับ
จะไปเรียนไหม แหม่
ไม่สบายเนี่ย